แล้วมึงก็ไปสรรหาขวนขวายในการถามเขาแล้วถามเขาอีก เขาด่ามึงน่ะสมควรแล้วไม่รู้จักขวนขวายในการพัฒนาตัวเองเลยย่ำอยู่กับที่อาศัยการจดการจำแต่จำไม่ได้ก็ไปนั่งถามเขาใหม่เขาด่ามึงน่ะสมควรแล้ว หัดพัฒนาตัวเองใหม่สิ แบ่งเบาภาระชาวบ้านเขาบ้างมึงไม่ได้เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนี้ที่มึงจะมีเวลาใครก็จะมามีเวลาในการตอบคำถามมึงได้ทุกอย่างทุกเวลา มึงต้องขวนขวายในการหาความรู้ด้วยตัวเองและอย่างนี้ใครจะไว้ใจให้มึงทำงานอะไรได้ ทำงานผิดผิดพลาดพลาดเผลอเผลอไผไผตลอดเวลาเพราะตัวเองไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีปัญญาไม่พัฒนาศักยภาพตัวของตัวเองให้ดีเพียงพอต่อการรองรับงานที่ตัวเองต้องทำ เขาไม่ไล่มึงออกก็บุญแล้วนะ ปรับเปลี่ยนตัวเองหน่อย ขวนขวายหน่อย เมื่อกี้อาจารย์บีบแมลงไม่บาปหรอกมันจะบาปเรื่องอะไร กูไล่มันออกจากเสื้อกูไม่ได้ไปฆ่ามันให้ตายนี่ เขาว่าอาจารย์เป็นเทวทัตทำไมมันเป็นพระพุทธเจ้าเหรอมันถึงรู้ได้ว่ากูเป็นพระเทวทัต อีพวกที่ด่ากูว่าเป็นพระเทวทัตเนี่ยแสดงว่าอีพวกเนี่ยไม่ได้ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะ มึงจำกูไว้นะใครด่ากูเป็นเทวทัตแสดงว่าอีพวกนี้ไม่ได้ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพระเทวทัตปัจจุบันอยู่ไหนอยู่ในนรกแล้วติดนรกตลอดกาลเพราะทำอนันตริยกรรมทำพระพุทธเจ้า ถึงสองกรณีทำสงฆ์ให้แตกกันกับทำพระพุทธเจ้าห่อเลือดปัจจุบันยังอยู่ในนรก ถ้ามันบอกว่ากูเป็นเทวทัตแสดงว่ามันไม่เคยศึกษาหลักคำสอนมันโง่และอวดฉลาด ถ้าด่ากูว่ากูเป็นเทวทัตกลับมาเกิดอีพวกนี้ก็โง่ ไม่ฉลาดเพราะพระเทวทัตต้องติดอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัปตลอดกัป นี่มันผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปีมึงว่ามันพ้นกัปแล้วเหรอนี่พวกโง่อีกเหมือนกันโง่อีกประเภทหนึ่งด่ากูเป็นเทวทัตอยากจะด่าแต่ด่าไม่เป็น อยากจะด่าแต่ด่าแบบโง่โง่ แหมด่ากูเป็นเทวทัตโง่และอวดฉลาดไม่ได้ศึกษาอะไรเลย แล้วอย่าลืมนะว่าพระเทวทัตในอนาคตเราจะพ้นจากวิบากกรรมทุกอย่างแล้วเขาจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะ อย่าลืมนะ พระปัจเจกนะมึง จะพูดอะไรคิดนิดนึง ใส่เสื้อผ้ากับน้ำพริกของอาจารย์ต้องสั่งทางช่องทางไหนหน้าโปรไฟล์เลยจ้า วิ่งไปหน้าโปรไฟล์ช่องอาจารย์เลยมีขายอยู่ตอนนี้ไปกดดูได้เลย พระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็เหมือนพระพุทธเจ้านั่นแหละ แต่ไม่สามารถตั้งศาสนาในการสอนธรรมะแก่ใครได้ปรินิพพานเลยตรัสรู้และปรินิพพานไปเองเลยไม่สอนใคร คนตื่นทุยกับด้อมตื่นทุยตั้งให้อ๋อไม่ต้องตั้งให้เขาตั้งกันแล้ว ไม่ต้องมาตั้งจ้ากูทำป้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมึงดูด้อมทุยเป็นยังไงรอดูได้เลยกูทำอนุสาวรีย์ด้อมทุยไว้เรียบร้อยแล้ว รอดูได้เลยจ้า ไม่ต้องมาตั้งให้จ้าเขามีแล้วอนุสาวรีย์ควายตื่นธรรม กับ อนุสรณ์สถานด้อมทุย เขามีแล้วจ้า ไม่ต้องสารแหน่ตั้งใหม่กูทำป้ายรอเรียบร้อยแล้วรอดู กูกำลังปรับเกียร์เกียร์พื้นที่อยู่ ควายกูนี่เต็มไปหมดเลยตอนนี้มีเป็นสิบตัวรอดูช่ำๆ อาประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งใครต้องการจะมาฝึกปฏิบัติธรรมสมถะวิปัสสนากรรมจารย์ บริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิตวันที่แปดวันที่เก้าซึ่งตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ เวลาเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม แปด เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปด เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถขอสำรองโรงแรมที่พักได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นฟรีทั้งหมดใครต้องการลงทะเบียนไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ สามารถลงทะเบียนได้เลย ฟรีทั้งหมดแต่ต้องลงทะเบียนเพื่อให้อาจารย์ทราบยอดจำนวนคนที่จะมาจะได้เตรียมอาหารถูกต้อง ใครต้องการจะเดินทางมา โอ้ย ไอ้ไม้เนี่ยดีทุกอย่างเลยเสียอย่างเดียวเนี่ยเนี่ยมันต้องมานั่งทำแบบเนี้ย ติดยาก ใครจะลงทะเบียนนะไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุนะ A วงกลม เอส เอ ที ยู ตามที่เขาปักหมุดไว้ วันที่แปดวันที่เก้ากุมภา มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาด้วยใครจะเตรียมของถวายก็เตรียมมา แต่เป็นช่วงบ่ายนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาช่วงบ่ายดังนั้นไม่ต้องเตรียมอาหารมาถวายนะให้เอาของอย่างอื่นมาถวาย มาเจอกันเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่อาจารย์จัดสองวัน เดือนหน้าอาจารย์จะจัดวันเดียวจะยุบเหลือแค่วันเดียวแล้วเพราะเหนื่อยไม่ไหวจัดแล้วจะไม่จัดสองวันอีกแล้วเสาร์อาทิตย์จะจัดสลับกันเสาร์บ้างอาทิตย์บ้างเดือนละแค่วันเดียวเท่านั้นแล้วจะจัดน้อยลงเรื่อยๆจนกว่าจะไปบวช ดังนั้นอาจารย์จะค่อยลดลงเรื่อยๆเฟดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นครั้งนี้จะจัดสองวันเป็นครั้งสุดท้าย ใครต้องการลงทะเบียน ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุนะ และก็บอกบุญธรรมญาตา บอกบุญธรรมญาตาหน่อย ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเหมือนกันนะ ใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์ ในการนี้เนี่ย อาจารย์ร่วมกับวัดไผ่งาม ไม่ใช่อาจารย์ร่วมนะ วัดท่านจัด โครงการธรรมญาตารุ่นที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลิกฟื้นคืนพุทธสู่สุวรรณภูมิสู่พุทธภูมิ คือส่งพระเนี่ยเดินทางไปธรรมญาตราไปเผยแผ่พระศาสนาที่ประเทศอินเดีย ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา เฮ้ย อ๋อเขาส่งไปเป็นชุดชุด ชุดของเราเนี่ยถึงวันที่สิบกุมภาชุดเนี่ยนะจะเดินทางไป รอบของเราเนี่ย จะเป็นรอบของสิบมกรา เอ้ยเดือนกุมภาวันที่สิบกุมภา ใครต้องสิบห้ามกราถึงสิบกุมภา แต่ว่าวันที่เนี่ยเขากำหนดไว้มันผ่านมาแล้วนะแต่อันเนี้ยจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่จะส่งไปของอีกรอบหนึ่งของอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นใครต้องการร่วมบุญสำหรับรอบสุดท้ายที่จะเดินทางไปธรรมญาตรารู้สึกว่าจะมีใครด้วยเนี่ย คนที่เล่นหนังเป็น คนที่ชื่ออะไรเนี่ยที่เป็นเล่นหนังเรื่องของพระพุทธเจ้าเนี่ย ธรรมญาตาตาธุดงควัตรณประเทศอินเดียอัญเชิญพระธรรมคำสั่งสอนไปเผยแผ่ให้กับสาธุชนอินเดีย อันนี้สามารถร่วมบุญได้นะ วัดไผ่งาม อ่า วัดไผ่งาม เข้าไปที่เออร์กาลิกเข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ แล้วก็จะมีเมนูกดเมนูเลือกได้เลย ทำบุญนะทำบุญทำบุญตรงกับวัดเลยนะไม่ได้โอนมาที่บัญชีอาจารย์นะอันนี้อาจารย์บอกบุญ เขาขอมาอาจารย์ก็เลยรับให้ว่าเดี๋ยวจะบอกบุญให้ทุกคนไปร่วมกันทำร่วมกันแล้วเราจะปิดบัญชีร่วมกันเดี๋ยวจะดึง statement ออกมาโชว์เหมือนเดิมว่าเราทำบุญได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เราจำนวนจำกัดพระทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบรูปบวกแม่ชีอีกสี่คนรวมเป็นเจ็ดสิบสี่คนมูลค่าทั้งหมดเนี่ยจะประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดแสนบาทประมาณนี้และส่วนที่เหลือจะเย็บจะจะสั่งตัดย่าม จะสั่งซื้อย่ามเนี่ยถวายพระเพื่อให้ท่านเนี่ย แบกไปในการเดินธรรมญาตราที่ประเทศอินเดียพกอัฐบริขารของท่าน รวมแล้วมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณสองล้านเราจะเปิดรับบริจาคไม่เกินสองล้านบาท หรือถ้ามันเกินอาจจะเกินไปนิดหน่อยแต่ไม่ให้เกินจากนี้ไม่เกินสองล้านหรือเกินสองล้านเล็กน้อยจะคอยดูบัญชีอยู่ไม่ให้เกินจากนี้ดังนั้นตอนนี้เราต้องการรวบรวมเงินให้ถึงสองล้านบาทเพื่อ ทำให้เกิดธรรมญาตราไปเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนที่ประเทศอินเดียร่วมกันกับวัดไผ่งามส่งพระธรรมทูตไปสอนธรรมะที่ประเทศอินเดียเพื่อฟื้นคืน ฟื้นคืน พระพุทธศาสนาที่ประเทศอินเดียกลับคืนมาเหมือนเดิมแผ่นดินแม่แผ่นดินที่เจริญรุ่งเรืองจากหลักคำสอนเป็นจุดเริ่มต้นเราร่วมบุญกันในครั้งนี้เพื่อสนับสนุนส่งเสริม เข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเหมือนเดิม ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเหมือนเดิม ร่วมบุญกันนะใครมีมากทำมากใครมีน้อยทำน้อยทำตามกำลังทรัพย์ของตนอย่าให้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนกัน อย่าให้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อน อาจารย์บินไปไหนนะมหาสารคามเหรอ จะซื้อเสื้อซื้อกระเป๋าไปหน้าโปรไฟล์นะวันนี้ขายอยู่ เออหนองบัว ทำไมไม่ทำเสื้อไซส์ใหญ่จำนวนเท่าเดิมหรอคะซื้อไม่ได้สักตัวอีกแล้วค่ะมึงก็ช้าเหลือเกิน กูทำมาไม่รู้กี่รอบมึงก็ไม่เคยซื้อทันสักรอบหนึ่งกูจะต้องเอาใจมึงคนเดียวหรือไงเนี่ยฮะ รอบที่แล้วกูทำมาเหลือบานมึงก็ไม่ซื้อ เหลือไปตั้งหลายวันกูโจมาขายสองรอบก็ยังไม่หมด มึงก็มานั่งพูดอยู่ได้ว่าไม่เคยทันพอเวลารอบนี้กูทำมาน้อยพอรอบที่แล้วกูขายไม่หมด รอบนี้มึงก็มาบอกให้กูทำเยอะๆอีก แล้วมึงก็กดไม่ทันสรุปกูจะทำมาขายมึงคนเดียวเหรอเวลากูขายมึงก็ไม่ซื้อ เรื่องเยอะเรื่องมากเวลาขายกันก็ไม่คิดจะซื้อ จะต้องมาตอบสนองต่อความต้องการมึงคนเดียวเนี่ย กูทำขายมึงเดี๋ยวกูทำขายร้อยตัวมึงซื้อครบร้อยตัวกูจะทำเพื่อมึงคนเดียวเลยเอาไหมจ่ายเงินไหมกูเดี๋ยวกูจะทำเพื่อมึงคนเดียวเลย เขาขายกันโคมโคมโคมมึงไปอยู่ไหนมา ขายมาไม่รู้กี่วันต่อกี่วันไม่เคยกดทันกูไม่เข้าใจเหมือนกันกูขายต่อเนื่องกันทีสามสี่วันแต่มึงก็ซื้อไม่ทันทุกทีกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เออสาธุ คำบริกรรมเป็นฌานสองไหมคำบริกรรมมาหมดไปได้จากฌานหนึ่งแล้ว ก็เขาไม่ทันไม่ทันก็รอรอบหน้าไม่ใช่มานั่งบ่นกู ว่าทำมาให้เยอะๆหน่อย แล้วถ้ากูทำเยอะแล้วไม่มีคนซื้อกูจะขายใครมึงซื้อไหมล่ะมึงรับผิดชอบแทนไหม อย่ามาพูดเยอะพูดมากมึงไม่ได้เป็นคนแบกรับความรับผิดชอบมึงไม่ได้แบกต้นทุนกูเป็นคนแบกต้นทุน อีคนพูดเนี่ยไม่เคยคิดจะลงทุนแม้แต่ซื้อยังไม่ซื้อด้วยซ้ำ แต่พูดมากพูดเก่งเหลือเกิน ให้กูทำเยอะๆแต่ซื้อทีละตัว เออสาธุ พูดโกหกแต่ทำให้คนอื่นสบายใจบาปไหมบาปจ้าขึ้นชื่อว่าการพูดโกหกผิดเท่านั้นจ้า ไม่มีคำว่าสบายใจไม่สบายใจสบายใจใครล่ะสบายใจมึงหรือเปล่า มันอาจจะไม่สบายใจเขามึงอย่าไปคิดแทนใคร อย่าไปคิดแทนเขาว่าเขาจะสบายใจเขาอาจจะไม่สบายใจเพราะการโกหกของมึงก็ได้ นั่นแหละมึงตัดสินใจแทนชาวบ้านไปเรียบร้อยแล้วอย่าไปคิดแทนเขา ให้เขามีโอกาสในการเลือกตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง พูดไม่หมดเท่ากับโกหกไหมครับมึงมีเจตนาในการบิดเบือนไหมล่ะ พูดไม่หมดคือไม่พูดออกมาแต่เก็บความลับไว้ในใจยังไม่ได้พูดออกมาก็นำไม่ยังไม่นับว่าเป็นการโกหก โกหกมันต้องเป็นวจีกรรมต้องพูดออกมา